สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ท่านลงมาเกิดแล้ว เรื่องราวที่ผมนำมาเล่าต่อไปนี้ เป็นเรื่องที่คัดมาจากส่วนหนึ่งของหนังสือที่พระเดชพระคุณ หลวงพ่อพระราชพรหมยาน หลวงพ่อฤาษีท่านได้บันทึกไว้ ชื่อว่า หลวงพ่อธุดงค์ในตอน ฝึกอตีตังสยานในป่าศรีประจัน ตอนที่หนึ่ง ซึ่งมีเนื้อหาเกี่ยวข้องกับ สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ซึ่งอ่านแล้วมีความซาบซึ้งจับใจ และภูมิใจที่ได้เกิดมาเป็นคนไทยคนหนึ่ง และอยากนำความรู้และความภูมิใจนี้มาเผื่อแผ่แก่ทุกท่านที่ไม่เคยอ่านพบมาก่อน ในขณะที่หลวงพ่อออกธุดงค์ในเขตป่าศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรี ร่วมกับสหายของท่านอีกสององค์ โดยฝึกอตีตังสยาน เพื่อรู้เหตุการณ์ในอดีตในบริเวณนั้น ว่าเคยเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น ตรงตามที่ประวัติศาสตร์ได้บันทึกไว้หรือไม่ แต่เกรงว่าอุปทานจะกิน จึงร่วมปรึกษาหารือกันทั้งสามองค์ว่า จะถามองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยตรง ก็เกรงว่าจะเป็นการรบกวนท่านเกินไป เพราะเป็นเรื่องเล็กน้อย ไม่น่าจะรบกวนท่าน น่าจะถามเจ้าของที่ คือภูมิเทวดา หรือท่านอื่นๆที่มีความสามารถตอบได้ ซึ่งทั้งสามองค์ก็เห็นด้วย และต่อไปนี้คือเรื่องราวที่หลวงพ่อท่านได้บันทึกไว้ดังนี้ ทีนี้เราจะรู้อะไรก่อน เพื่อนก็บอกว่า เวลานี้เราอยู่ใกล้ดอนเจดีย์ดอนเจดีย์เป็นสถานที่ไม่ทราบว่า ประวัติศาสตร์เขาเขียนอย่างไร จริงๆแล้วมีความเข้าใจว่า ฝังศพพระมหาอุปราช เขาว่าอย่างนั้น ทีนี้เราก็ไม่แน่ใจว่าคนเขียนเขาจะเขียนถูกหรือเขียนผิด หรือเราจะรู้ถูกหรือรู้ผิด เราก็ไม่ทราบ เราจะถามใคร ทั้งสององค์ก็นิ่ง เมื่อนิ่งแล้วก็มีเสียงดังคล้ายๆหินโยนตึกข้างหลัง เหลียวไปดูเห็นชายหนุ่มคนหนึ่ง แต่งตัวสวย เขาใช้ชุดสีขาว นุ่งผ้าพื้น ใส่รองเท้าเชิงงอน ใส่เสื้อเรียบๆมีเครื่องผูกหัวผูกผมนิดหน่อย เป็นผู้ชาย เดินมาแล้วก็ยกมือไหว้ถามว่า ท่านคุยกันเรื่องอะไรครับ ก็ถามว่าคุณมาจากไหน ท่านก็ตอบตรงไปตรงมาว่า ผมเป็นภูมิเทวดาที่นี้ครับ ท่านวิ ลุงวิสั่งไว้ว่า ท่านมีธุระอะไร ถ้าไม่เกินวิสัยผม ให้ผมบอก ถ้าเกินวิสัยของผม ให้ถามรุกขเทวดาต่อ ถ้ารุกขเทวดาตอบไม่ได้ ถามอากาศเทวดาชั้นจาตุมาราช ถ้าเกินวิสัยจากท่านนั้น ก็ให้ถามตรงท่านวิเลย สำหรับท่านวิอะไรอะไรก็รู้หมด เลยถามว่า ท่านเป็นภูมิเทวดาอยู่ที่นี้นานไหม ท่านบอกว่าถ้าจะนับอายุมนุษย์ก็ประมาณ300 ปีเศษแล้ว ก็ถามว่าถ้านับอายุเทวดาจะเท่าไหร่ ท่านบอกว่าใช้50หารสิครับ 50 ปีของมนุษย์เป็น1วันของผม 300 ปีนี่มันกี่วัน 6 วันเท่านั้นเอง ก็ถาม ถ้าอย่างนั้นก็ไม่มีเวลาหลับเวลานอน ท่านบอกว่า เทวดาไม่มีความจำเป็นต้องนอน เทวดาไม่มีความจำเป็นต้องหลับ คำว่าเหนื่อยของเทวดาไม่มี เพราะเทวดาไม่มีขันธ์ห้า เลยถามท่านว่า ถ้าอย่างนั้นที่ดอนเจดีย์นี้อยากทราบว่าเขาฝังศพพระมหาอุปราชใช่ไหม ท่านบอกว่าไม่มีใครเขาเอาข้าศึกมาบูชาหรอกครับ แหม่ท่านตอบน่ารัก พระมหาอุปราช กษัตริย์ของพม่าเวลานั้นเป็นศัตรูกับคนไทย ยกทัพมาย่ำยี ไทยอาศัยสมเด็จพระนเรศวรกับพระเอกาทรส ท่านเป็นพระมหากษัตริย์ที่มีบุญญาธิการมาก จึงเข้าชนช้างกัน ในที่สุดก็ฟันพระมหาอุปราชตาย และพระเอกาทรสก็ฆ่านายทหารของเขาตายพร้อมกัน ทีนี้ศพคนเลวๆแบบนี้ไม่มีใครบูชา ก็เลยถามว่าช้างไม่วิ่งหนีหรือ ท่านตอบว่าช้างมันวิ่งหนีไม่ได้ เพราะควานช้างก็ถูกฆ่าตายเช่นเดียวกัน จับช้างได้จึงเอากูบช้างลงมา อาวุธทั้งหมดในนั้นมีครบ ถอดเครื่องกษัตริย์วางไว้ แล้วก็นำมาขุดหลุมฝังที่ตรงนี้แล้วทำเจดีย์ครอบ ก่อนที่จะฝัง เขาทำพิธีกรรมเหยียบย่ำกันอย่างหนัก เรียกว่าสาปให้พม่าฉิบหายขายตนไปเลย เมื่อถามท่านต่อมาว่าการเหยียบย่ำใครเหยียบ ก็บอกว่าพราหมณ์หรือเจ้าพิธีกรรมเป็นคนเหยียบ ไม่ใช่พระนเรศวรเป็นคนเหยียบ และตอนทำพิธีกรรมเหยียบย่ำแล้ว เขาทำอ่างเก็บไว้ เวลานี้ของทั้งหลายยังอยู่ดี เขาทำเป็นอ่างเก็บดีเรียบร้อย ไม่มีสนิม แล้วก็ปิดสนิท หลังจากนั้นก็ทำเจดีย์ เมื่อทำเจดีย์เสร็จก็นิมนต์พระมาสวด พระมาทำพิธีกรรม พระแก่ที่เป็นหัวหน้าที่สุดเป็นพระอรหันต์ปฏิสัมภิทายาน เวลานั้นมีพระอรหันต์มาร่วมจริงๆ6 องค์ นอกจากนั้นก็เป็นพระอันดับต่ำลงมา พระทรงฌานโลกี แล้วก็ถามท่านต่อไปว่า แล้วยังไงต่อไป ท่านก็บอกว่า ถามเท่านี้ ตอบเท่านี้ แล้วจะเอายังไงอีกล่ะ ก็ถามต่อไปว่า ถ้าอย่างนั้นคำสาปของพระอรหันต์จะมีผลขนาดไหน ท่านตอบว่า คำสาปของพระอรหันต์ท่านลุงวิบอกแล้ว บอกว่าประเทศไทย ก็เป็นประเทศไทย ไม่เป็นประเทศราช ไม่เป็นขี้ข้าของพม่าต่อไป แต่พม่ายังจะมีการรุกรานประเทศไทยต่อไปอีก ตามกฎของกรรมของคนไทย และก็เป็นกรรมของทหารพม่าทั้งนี้ เพราะอะไร เพราะว่าทหารพม่าเจ้านายยกทัพมา มันก็ต้องตายกัน พลัดลูกพลัดเมีย พลัดพ่อพลัดแม่ ผู้หญิงเป็นม่ายไปตามๆกัน ก็รวมความว่า สงครามไม่มีอะไรดี สงครามมีแต่ความโหดร้าย แล้วต่อไปประเทศไทยก็ต้องย้ายไปที่บางกอก คือฝั่งธนบุรี หลังจากนั้นจะต้องอยู่ฝั่งกรุงเทพคือฝั่งบางกอกใหญ่ แล้วก็ถามท่านบอกว่า เวลานี้ก็อยู่ที่กรุงเทพแล้ว ก็อยากจะทราบจริงๆ เอากันจริงๆว่า พระนเรศวรมหาราช ทรงสวรรคตขณะที่ยกทัพไปตีพม่า กำลังใจของท่าน เวลานั้นมีกำลังใจอย่างเดียว คือฆ่าหรือจับยึดประเทศชาติให้ได้ ทำลายพม่าให้ได้ กำลังใจเต็มอารมณ์ของความบาป อยากทราบว่าพระนเรศวรมหาราชตกนรกหรือเปล่า ท่านภูมิเทวดาท่านก็บอกว่าไม่ตกนรกครับ เลยถามท่านบอกว่า ขนาดที่บาปยกทัพไปรบกันน่ะ มันมีแต่อาวุธทั้งกำลังใจตั้งใจจะห้ามหันกัน ท่านภูมิเทวดาก็บอกว่า ความจริงการยกทัพไปรบก็มีอารมณ์สองอย่าง 1. อยากจะห้ามหันข้าศึก โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ต้องการมากที่ยิ่งคือยึดพื้นที่ ประการที่สองมีความต้องการให้บุคคลภายหลังในประเทศของเรา อยู่ร่มเย็นเป็นสุขด้วย ความเมตตาปราณี จะได้ไม่ถูกบรรดาพม่าทั้งหลายรบกวนต่อไป กำลังใจเป็นทั้งบุญและบาป และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง นักรบทุกคนที่ไปรบนั้น หรือเวลาอื่นก็ตาม ทุกคนตื่นขึ้นเช้าเป็นนักบุญหมด พอเทวดาบอกอย่างนั้นก็ตกใจว่านักรบเป็นนักบุญหมด ถาม นักรบเป็นนักบุญอย่างไร ท่านก็ตอบว่า นักรบทุกคนตื่นขึ้นมาแล้วนึกถึงพระอันดับแรก พระที่ห้อยคออยู่ที่คอ ความจริงนะ พระจริงๆไปรบมากกว่าคนไปรบ คน 30 คนมีพระเกิน100 องค์ที่ร่วมรบ เป็นอันว่านักรบทุกคนเวลาตื่นขึ้นเช้าไม่อยากตาย ปลุกพระอาราธนาบารมีพระให้ช่วย คำว่าพระที่ห้อยคอนี่หมายถึงพระพุทธเจ้า และก็หมายถึงพระสงฆ์ผู้ทำพระ เขานึกถึงพระที่ห้อยคอแล้ว เขาก็ปลุกด้วยคาถาที่เขาเรียนมา เป็นการอาราธนาบารมีขอความปลอดภัยของตัว เขาเป็นนักบุญทุกวัน ในเมื่อเขาเป็นนักบุญอย่างนี้ ถ้าถูกฆ่าตายในขณะที่จิตใจนึกถึงพระ แทนที่เขาจะไปนรก เขาไปสวรรค์ทันที เพราะใจนึกถึงพระ เอาเข้านั่น และพระนเรศวรมหาราชก็เช่นเดียวกัน พระองค์ไม่ได้นึกถึงพระเฉพาะป้องกันพระองค์เอง นึกถึงพระให้ป้องกันทหารในกองทัพทั้งหมด นึกว่าขอให้ชนะข้าศึก เพื่อให้คนไทยทั้งหมดมีความสุข เมตตาสูงมาก ฉะนั้นพระนเรศวรมหาราชท่านจึงไม่ลงนรก
เมื่อฟังไปแล้วก็คิดว่า เอ๊ะ นี่เราได้ความรู้จากเทวดา เราคิดกันมานานแล้วว่า ถ้านักรบต้องตกนรกนี่ไม่ใช่เสียแล้ว เทวดาพูดเราต้องเชื่อ ถ้าใครจะไม่เชื่อก็เชิญไปซักเทวดาที่ศรีประจันก็แล้วกัน ข้างๆกับดอนเจดีย์ เลยถามไปนิด ถามว่า ขอต่ออีกหน่อยได้ไหม ท่านถามว่าต่ออะไร อยากจะถามว่า พระนเรศวรมหาราชทรงสวรรคตแล้วไปอยู่สวรรค์ชั้นไหน ท่านตอบทันทีเลยว่า นักรบไปอยู่ชั้นจาตุมมหาราชเป็นนายของพวกผม ถามว่า เวลานี้พระนเรศวรมหาราชอยู่ทิศไหน ท่านบอกว่า เวลานี้พระนเรศวรมหาราชอยู่ทิศตะวันออกของประเทศไทย คำว่าตะวันออกนี่หมายถึงประเทศไหนหรือแหล่งไหน ท่านบอกไม่ใช่ เวลานี้พระนเรศวรมหาราชเกิดเป็นคนแล้ว และอยู่ในประเทศด้านทิศตะวันออกของประเทศไทย จึงถามท่านบอกว่า พระนเรศวรมหาราชเป็นคนไทย หรือเป็นคนแขก หรือเป็นคนลาว หรือว่าเป็นฝรั่ง ท่านบอกว่า เป็นคนไทยที่เกิดในเมืองฝรั่ง และในการต่อไปข้างหน้า วาระเข้ามาถึง พระนเรศวรมหาราชจะเข้ามาครองประเทศไทย ในฐานะเป็นพระมหากษัตริย์ บรรดาท่านพุทธบริษัท อ่านเรื่องนี้แล้วทิ้งไว้ก่อนนะ อย่าเชื่อนะ อย่าไปเชื่อ ถ้าจะเชื่อ ก็ถามผู้รู้จริงๆ อันนี้เป็นการฟังจากภูมิเทวดา ถามว่าเป็นกษัตริย์ จะเป็นกษัตริย์นักรบไหม ท่านบอก ขึ้นชื่อว่าพระนเรศวรเกิดชาติไหนรบชาตินั้น แต่การรบตอนหลังพระนเรศวรจะไม่มีเวลาพักผ่อน ตั้งแต่เริ่มต้นเป็นกษัตริย์ก็จะรบเรื่อยไปจนกระทั่งยันวันตาย เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นคนไทยทั้งชาติไม่ต้องทำมาหากินกันละ ก็รบกันอย่างเดียว พุ่มเทวดาท่านบอกไม่ใช่ คนไทยทั้งชาติตั้งหน้าตั้งตาทำมาหากิน แต่พระนเรศวรมหาราชจะตั้งหน้าตั้งตารบ ถามว่ารบองค์เดียวหรือ ท่านบอกว่ามีคู่หูรบ ถามว่ารบกับอะไร รบกับใคร รบอย่างไร ท่านบอกว่ารบกับความยากจนของคนทั้งชาติ นั่นคือพระนเรศวรมหาราชมีพระเมตตากรุณากับคนไทยมามาก ในการก่อนที่ต้องการรบก็เพราะว่าต้องการให้บรรดาประชาชนมีความสุข ถ้าพม่ารบกวนอย่างนั้นคนไทยจะมีความสุขไม่ได้ จะตั้งตัวไม่ได้ ก็มีความจำเป็นต้องรบ เสี่ยงชีวิตแม้ต้องปีนค่าย เอาปากคาบดาบ เอามือยึดค่าย เท้าปีนค่ายก็เอา ขึ้นไปฟันกับข้าศึก ถ้าพลาดพลั้งมันก็ต้องตาย เสียสละชีวิตของพระองค์เพื่อคนไทยทั้งชาติขนาดนี้ และสิ่งทั้งหลายเหล่านี้เป็นนิสัย ขึ้นชื่อว่านิสัยนี่ละไม่ได้ ดูพระสารีบุตรเคยเป็นลิงเหมือนก่อน นิสัยลิงต้องโดด จนกระทั่งพระบวชใหม่สงสัย องค์สมเด็จพระจอมไตรจึงบอกว่า กิเลสละได้แต่นิสัยละไม่ได้ ขนาดเป็นอัครสาวก ทีนี้สำหรับพระนเรศวรมหาราช เป็นนักรบเป็นนิสัย เกิดชาติไหนก็ต้องรบชาตินั้น ในเมื่อเกิดชาติตอนหลังขึ้นมา โอกาสที่จะรบอย่างนั้นมันไม่มี เพราะว่ามีแม่ทัพมีนายกองมีรัฐบาลควบคุมงาน การบริหารรัฐบาลควบคุม พระมหากษัตริย์อยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญ ก็ต้องวางแผนรบกับความยากจนของบรรดาประชาชนชาวไทย ถามท่านว่าอีกกี่ปีจะถึงวาระที่พระนเรศวรมหาราชมาครองประเทศไทย ท่านบอกว่า หากว่าท่านอยู่ไปไม่ตาย ไม่นานนัก ท่านก็มาครองประเทศไทยแน่ เวลาที่ถาม เป็นสมัยของรัชกาลที่ 8
เฉลย ณ ที่นี้ จึงขอว่าด้วยถ้อยคำเบาๆ แต่หนักไปด้วยความเคารพ บุคคลผู้นั้นคือ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช รัชกาลที่ 9 ผู้เสด็จประทับบนบัลลังก์แห่งชาติในยุคสมัยใหม่ ทรงเป็นกษัตริย์ผู้เกิดนอกประเทศไทย แต่ทรงเพียรปฏิบัติงานเพื่อชาติบ้านเมือง ก่อเกิดโครงการที่แท้จริงเพื่อราษฎร ทั้งในด้านการพัฒนาเกษตร การจัดการน้ำ และโครงการพระราชดำริต่างๆ ซึ่งสะท้อนใจของความเมตตาและความห่วงใยต่อปวงชน ดุจเดิมที่พระนเรศวรมหาราช เคยสละชีวิตเพื่อปกป้องบ้านเมืองในอดีตชาติ แต่ในกาลต่อมาทรงเลือกหนทางของการต่อสู้ด้วยความอ่อนโยน และด้วยภูมิปัญญา มากกว่าการถือดาบในสนามรบ เหมือนภารกิจใหม่ที่เปลี่ยนอาวุธเป็นการพัฒนาเพื่อขจัดความยากจนและทุกข์ยากของประชาชน หากมองด้วยใจที่พร้อมเชื่อหรือไม่เชื่อ ก็มิอาจปฏิเสธได้ว่า คุณงามความดีและความเสียสละในสองยุคสมัยนี้ มีเส้นใยบางอย่างที่พัวพันกัน อาศัยทั้งความกล้า ความเมตตา และความตั้งมั่นเพื่อแผ่นดินเดียวกัน เรื่องเล่านี้จึงไม่ใช่การยืนยันทางประวัติศาสตร์ แต่เป็นบทอธิบายเชิงเปรียบเทียบ ที่ทำให้เรารู้สึกถึงความต่อเนื่องของธรรมชาติที่ยิ่งใหญ่ บางครั้งผู้กล้าไม่จำเป็นต้องถือดาบตลอดเวลา เขาอาจเปลี่ยนรูปแบบการต่อสู้มาเป็นการสร้างสรรค์ความเป็นอยู่ที่ดีให้ประชาชนแทน สุดท้ายนี้ ขอย้ำด้วยความเคารพและถ่อมตน หากท่านผู้อ่านรู้สึกสะเทือนใจ หรือได้รับแรงบันดาลใจจากเรื่องเล่านี้ จงถือเอาเป็นกำลังใจให้เราทุกคนทำความดีต่อไป เพื่อให้แผ่นดินนี้อุดมสมบูรณ์ทั้งกายและใจ เหมือนคำสัญญาที่ผู้ยิ่งใหญ่ทั้งหลายเคยฝากไว้กับเมืองไทยแห่งนี้ตลอดกาล